โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ หน้าที่อะไรของผมการงานอะไรก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าผมคิดถึงทุกคนนะครับผมเลยอยากกลับมาทำให้ดูก่อนสักคลิปหนึ่งแต่ว่าจะไม่ใช่คลิปเล่นนะครับจะเป็นออกแนวเทคนิคซะมากกว่านะครับถ้าจะลงเดี๋ยวนี้เนาะอันนี้จะขอเสนอนะครับผมฮีโร่ที่มันจะไม่ถูกไอ้ดาซี่เนี่ยตัว mage ตัวใหม่เนี่ยฆ่าได้ง่ายๆนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับการ combo ของตัวดาซี่เนี่ยคือการเปิด ulti ไปแล้ววางรูบิกอัดนะครับแล้วก็ combo skill อื่นที่เรามีเพื่อฆ่าตัวบางๆหนึ่งตัวเนาะซึ่งมันก็แรงมากๆสามารถล้มตัวบางๆได้ตัวหนึ่งเลยแหละที่ไม่มีกันเวทนะครับผมหรือแม้แต่ตัวถึกๆที่ไม่มีกันเวทก็สามารถตายได้โดยไม่ยากครับทีนี้เนี่ย ผมจะมาบอกฮีโร่ที่สามารถหลบ skill ulti ของมันได้แม้ว่าเราจะโดนไปแล้วนะครับผมและฮีโร่พวกนี้เป็นฮีโร่ที่เราเล่นอยู่กันประจำในระดับ rank Diamond ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเผื่อ rank Diamond มันหลุดแบนขึ้นมาจะได้เอาเรารู้เงี้ยเอาไปใช้ได้นะครับผมจริงๆผมน่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเร็วกว่านี้แหละเพราะว่าน่าจะทำตั้งแต่ตอนมันออกมาใหม่ๆเนาะแต่ผมไม่ค่อยว่างไงก็เลยทำช้าหน่อยนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเผื่อมีบางคนยังไม่รู้นะครับโอเคไปดูกันนะครับผมหลักการคือไอตัวประเภทที่มี skill ไม่เป็นเป้าหมายของสิ่งใดเลยแล้วก็มี skill ประเภทอมตะที่เราเรียกกันนะครับรวมถึง skill ประเภทลบสถานะจะไม่ถูกดึงกลับนะครับมาชมกันว่าเป็นยังไงนะครับตัวแรกนะครับผมซานิสครับ skill หนึ่งของเขามีการลบสถานะสามารถหลุดจาก ulti ดาซี่ได้นะครับผมเมื่อเราถูก ulti ตึงไว้เนี่ยให้เรากด skill หนึ่งทันทีนะครับสถานะการถูกดึงจะหายไปครับไม่คือเราถูก ulti ปุ๊บวงสีเหลืองขึ้นตรงตัวเราเรากดมันจะหลุดออกไปทันทีเลยนะครับไม่ต้องไปรอว่าเฮ้ยต้องกดตอนเขาจะ ulti ใกล้จะดึงมาหรือเปล่าไม่ต้องนะครับกดตอนไหนก็ได้ที่โดน ulti แล้วนะครับมันจะหายไปทันทีแล้วจะไม่ถูกดึงกลับนะครับผมแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับผม skill หนึ่งซานิสเนี่ยสามารถหลุดได้แต่ skill 2ของซูเปอร์แมนไม่สามารถหลุดได้ครับทั้งที่มันน่าจะเป็น skill ประเภทเดียวกันแท้ๆตัวต่อไปนะครับผมลีเลน่านะครับผมเป็น mage ที่นิยมเล่นกันอยู่แล้วในระดับ rank Diamond ขึ้นไปนะครับจนถึงทั่ว rank แหละเล่นกันหมดแหละครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเจอดาซี่ก็ถูก solo queue จะบอกเลยว่ายากมากเพราะสามารถหลุดได้ไม่ว่าเราจะแปลงจากจิ้งจอกเป็นคนหรือว่าคนเป็นจิ้งจอกนะครับผม รวมถึง item อย่าง Arctic Orb นะครับก็สามารถหลุดได้เช่นกันนะครับผมเผื่อใครที่ rank ไม่ถึง Diamond ก็อาจจะเจอดาซี่ด้วยกันเองครับจะบอกว่าสามารถแก้ทางได้ทั้ง2ทางเลยครับทั้ง skill 1และ ulti นะครับผมสามารถหลุดออกจากกันเองได้หมดเลยนะครับ skill 2ของลิกเตอร์หรือเลทาริเอตนะครับก็สามารถหลุดได้เช่นกันนะครับผม อันนี้บ้านๆเลยครับ skill 2ลอเรียวนะครับตอน dash เป็นอมตะครับหลุดเลยครับ รวมถึง skill ช็อคของมาลอดนะครับก็สามารถหลุดได้เช่นกันนะครับผม แค่ skill Challenger อย่าง Purify ก็สามารถหลุดได้นะครับ ulti ของนาคอสครับ ulti เท่านั้นนะครับ skill 2ไม่หลุดนะครับผมจะสังเกตได้นะ Passive ของเวเลสก็เช่นกันครับเพราะเป็นลบสถานะเนาะ ulti ของซิลนะครับผมตัวนี้ต้องลงทุนหน่อยครับคือการใช้ถึง ulti เลยนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผมคือการแปลงเป็นกระสือของมาจานะครับ ทั้งหมดนี้เป็นตัวที่ผมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไม่ได้หมายความว่าตัวที่ผมไม่ได้เอามาใส่มันจะหลุดไม่ได้นะครับอย่างเช่น skill 2ของมูลาดและ ulti ของมูลาดก็สามารถหลุดได้เช่นกันนะครับผมหลักการใช้คือทุกคนโดน ulti ปุ๊บมันจะมีวงสีทองขึ้นที่ใต้เท้าเรานะครับวงนั้นคือการนับเวลาการกลับไปของเรานะครับจะสังเกตได้ว่าเราจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับวงมันจะหายไปทันทีหลังจากที่เราใช้ skill ประเภทอมตะไม่เป็นเป้าหมายหรือลบสถานะนะครับทีนี้จะมาอธิบายว่ามันต่างกันยังไงสำหรับไอ้ skill ไม่เป็นเป้าหมายกับอมตะนะครับแล้วก็การอธิบายนี้ผมจะอธิบายตามหลัก MOBA นะครับไม่ได้อธิบายตามเกม ROV นะเอาตามหลัก MOBA ที่ผมเข้าใจนะครับ skill ประเภทอมตะคือ ulti ของซิล ulti ของมูลาดแล้วก็ ulti ของมาลอดครับ skill พวกนี้เรียกว่าประเภทอมตะนะครับส่วน skill ที่ไม่เป็นเป้าหมายคือ skill 2ของลิกเตอร์หรือว่า skill ulti ของมาจานะครับพวกนี้คือไม่เป็นเป้าหมายนะครับมันต่างกันตรงไหน คือ skill ประเภทอมตะเนี่ยมันจะประหนึ่งว่าตัวเรานะครับที่ใช้ skill ประเภทนั้นอยู่จะเหมือนกับการหายไปจากเกมครับคือไม่มีใครสามารถแตะต้องตัวเราได้แล้วก็ไม่เห็นตัวเรานะครับผมบางคนอาจจะถามอ่ะพี่แต่มาหลอดช็อคมันเห็นตัวนะเออใช่ถ้า patch เดียวมันเห็นลองเป็น patch เก่าดิมันมองไม่เห็นนะเออตอนบินขึ้นฟ้าไปอ่ะแต่มันก็ยังเป็นอมตะอยู่นะครับถามว่าทำไมเป็นอมตะคือมาหลอดตอนกระโดดมันเป็นทั้งอมตะทั้งลบสถานะเลยนะแต่จริงๆเป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็หลุดได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันเป็นอมตะคือผมเคยลองเอากระสุนป้อมไปยิงมันอยู่นะครับก็คือตอนมันกระโดดปุ๊บกระสุนป้อมมันหายไปเลยไม่ถึงตัวมันด้วยซ้ำนะครับแปลว่าเป็นอมตะเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างมาจาลิกเตอร์พวกเนี้ยคือกระสุนป้อมยิงมามันก็ถึงตัวมันอยู่แต่พอโดนตัวมันแล้วเลือดมันไม่ลดแค่นี้นะครับผมแล้วก็ skill ประเภทเป็นเป้าหมายเนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบายไปก็คือพวกมาจากับลิกเตอร์เนี่ยคือมันยังเห็นตัวอยู่นะครับและตัวก็สามารถจับต้องได้คือหมายถึงว่าเราก็ยังโยน stun โยนอะไรใส่มันได้อยู่อ่ะมันไม่เหมือนซิลกับบุหลาที่เราไม่โยนอะไรใส่มันไม่ได้เลยนะครับผมที่เราโยนไปไอ้พวกนั้นมันแค่ไม่เป็นไรเฉยๆแต่เราสามารถโยนได้นะครับเรียกว่าไม่เป็นเป้าหมายเฉยๆไม่ถึงกับอมตะนะครับผมอย่างมาจามันก็ยังสามารถติดวงของแอดเน็ตที่สร้างมาได้เห็นป่ะคือถ้าเป็นอมตะมันก็คงทะลุไปแล้วแหละแบบ ulti มูลาดอย่างนั้นนะเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วบางคนอาจจะถามว่าถ้ามูลาดมัน ulti แล้วเป็นอมตะไม่มีอะไรแตะต้องมันได้ทำไมมันเคยมีเลียวมาแทงมูลาดลงมาจาก ulti ได้คืออันนั้นน่ะมันอารมณ์ประมาณแบบมันกำลังจะเป็นมันไม่ใช่ว่ามันเป็นแล้วแล้วไปแทงมันลงมาคือมันกำลังจะเป็นแต่เลียวมาดันแทงไปก่อนนะครับมันก็เลยหยุดเป็น <laughs> ประมาณนี้ skill ประเภท stun นะครับสามารถ cancel ได้เนาะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือฮีโร่ทั้งหมดนะครับที่ผมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างอย่าลืมนะตัวที่ผมไม่ได้ยกมาไม่ได้แปลว่ามันไอ้นี่ไม่ได้แต่จะให้ยกทุกตัวในเกมมันก็คงจะนานเกินไปนะครับผมเอาเป็นตัวอย่างแค่นี้หวังว่าพอจะเข้าใจหลักการแล้วนะครับทีนี้ไปเจอดาซี่ก็แบบมันหลุดแบนมาก็เอาไปแก้ทางกันได้นะครับสำหรับตัวละครที่เราแบบพลาดไปโดน ulti มันจับให้เราจะตายกดไปเลยครับผมอย่างน้อยก็คุ้มนะครับถ้าไม่ตายใน team fight ซะก่อนเนาะ โอเควันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ